ช่วงของพิธีการกันก่อนนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านนักวิชาการพาณิชย์เชี่ยวชาญนะคะ จากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ก็
indonisia นะคะรู้ทันเศรษฐกิจติดตามตลาดอินโดเนี่ยถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญกิจกรรมหนึ่งนะคะภายใต้ศูนย์ ภายใต้การดำเนินงานของภายใต้ศูนย์พัฒนาสินค้าและธุรกิจไทยในอาเซียนนะคะ
ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเนี่ยอยู่แค่ตรงกลางเล็กๆนะครับคือถ้าจะดูแผนที่ก็คือไอ้ช่วงล่างๆนะฮะอาจจะมองไม่ค่อยเห็น11 ล้านประมาณนี้นะครับแล้วที่เหลือก็3 ล้าน4 ล้าน2 ล้านกว่านะฮะตามเมืองใหญ่ๆอันนี้ก็ค่อยๆไปเริ่มจากที่จาการ์ตาก็จะเป็นจุดหลักก่อนนะครับ
คนมีตังค์อยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ
คนมีพวก elite เลยแบบสุดหรูนะครับใช้ลัมโบกินี่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คงมีอยู่ประมาณใกล้ๆ2 ล้านคน
อืม
ซึ่งไม่น้อยนะครับต้องบอกว่าไม่น้อยนั้นพวกนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าใช้เงินก็ใช้เงินเยอะนะครับเป็นพวกที่ทำธุรกิจการค้ามานานแล้วก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะซึ่งเขาก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศคนจีนนี่ถือว่าไม่ได้ถูกยอมรับว่าเป็นเจ้าของประเทศจริงๆนะฮะแต่พวกนี้ก็อยู่มานานก็ทำธุรกิจ